สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนานอนหนาวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังออกไปนาตอนกลางคืนนะครับ ก็คืออยากให้เบิ่งระยะทางกลางคืนนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด เป็นตาย้านประมาณใดนะครับ นี่คือเส้นทางกลางคืนที่ผมออกเมือนานะครับ ก็สิผ่านเส้นนี้ลงมา ตอนนี้บ่มีดาวนะครับ เทิงฟ้าบ่มีดาว เพราะว่ามันเป็นฤดูฝนนะครับ เมฆหมอกก็ปิดเบิด หลังจากไปเฮ็ดงานมาเบิดมื้อนะครับ มื้อนี้ก็เมื่อยขนาด ตอนนี้ก็ออกไปกินข้าวนะครับ เวลาก็ 4 ทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วตอนนี้ ขอบคุณหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องยูทูบของหนุ่มนานอนหนาว Official นะครับ ก็มีหลายคนเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ ก็อยากให้ติดตามช่องผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีหยังมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ เส้นทางนี้นะครับ ก็ประมาณสัก 2 กิโล ออกจากตัวบ้านมานะครับ ประมาณ 2 กิโล โอ้ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น ถามว่าเป็นตาย้านบ่ มันก็เป็นตาย้านอยู่นะครับ เพราะว่าทางมันก็ไกลอยู่นะครับ 2 ถึง 3 กิโลอะ ประมาณนี้ เลี้ยวซ้าย มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานมานะครับ ก็เมื่อยคือกัน แต่ว่าก็สิสู้ต่อไปครับผม เดี๋ยวไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใกล้จะฮอดนาผมแล้วนะครับ ทางมันก็คดเคี้ยวจักหน่อย เดี๋ยวพ้อกัน EP หน้านะครับ ขอบคุณหลายๆครับ